สวัสดีค่ะวันนี้สาวผู้ไทยโพกระเทินนะคะ จะพาพี่ๆนะคะ ไปเดินดูคลองน้ำข้างบ้านนะคะ ดูว่าเราจะเจออะไรบ้างเผื่อจะเจอหอยขมนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจมาหาหอยหรอกค่ะ เพราะว่าที่นี่สาวภูไทยพอกระเทินไม่เคยเห็นหอยขมสักครั้งเลยค่ะทุกคนค่ะยังไงก็พาทุกคนนะคะมาเดินออกกำลังกายมาดูคลองข้างบ้านนะคะ อยู่ต่างประเทศบ้านแม่ก็มีคลองเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีปลาไม่มีหอยนะคะ ทุกคนคะเสียดายแต่ตรงนี้แหละค่ะทุกคนค่ะไปค่ะ มารับอากาศดีๆ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ มาดูน้ำไหลเย็นๆค่ะ เจออะไรไหมคะทุกคนคะไม่เจออะไรเลย สาวผู้ไทยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชม มาส่งกำลังแรงใจให้สาวผู้ไทยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะ สาวผู้ไทยขออวยพรให้พี่ๆนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ